โอ้นี่มาช่องเนยวันเดย์วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Free Fire กันนะ ก็คือเราก็ กระโดดลงไปเลยนะคะ ไปเลยไปเลยไปเลย แล้วก็เราไปลงที่โรงสีนะคะทุกคน ลงไปเลยนะคะ แล้วก็มาเล่นกับเพื่อนที่เราสุ่มทีมมาเนาะ แล้วก็สุ่มทีมมานะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้อะไรมาก อาจจะแพ้ด้วยนะทุกคน เพราะเราสุ่มทีมมา แต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นกับเพื่อนก็ ชนะอยู่ แล้วก็ฟาร์มนะคะ แล้วก็เจอสกาเนาะ แล้วก็หยิบสกาขึ้นมา อย่างที่เราเคยบอกไปนะคะ แบบเออใน TikTok อะแบบที่เราบอกว่าเออเราเป็นสายฟรีนะคะ ไม่ใช่สายเติมทุกเกมเลย แต่ก็อยากเติมนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีตังค์สักเท่าไหร่แหละ แล้วก็เศรษฐกิจช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยดี แล้วก็ฟาร์มไปโอเคนะคะ แล้วก็ขึ้นเขามาแล้วนะคะ และเราก็เจอศัตรูนะคะทุกคน นี่ คือตอนแรกอะศัตรูนะคะ มันมีแค่คนเดียว แต่อยู่ๆก็ มีคนกระโดดมาอีกคนนึงก็เลย ยิงตัวแรก ให้ล้มไปก่อนนะคะ และตัวนี้ก็ล้มไปแล้ว แล้วเราก็ซ้ำไปก่อนเลย ก็ต่อไปก็อ้อมข้างๆนะคะ เราก็เลยแบบ เออ เราก็รู้ทันนะคะ เราก็เลยอ้อม แต่มันก็เลือดน้อยมากๆ ทำให้เรายิงไปแค่สองสามนัด มันก็แตกนะคะ แล้วเราก็โดนระเบิดตายค่ะทุกคน แล้วก็โดนยิงตาย ก็โดนระเบิดตาย แล้วก็เลยกดฆ่าตัวตายไปเลยนะคะ แล้วก็เกิดใหม่ เราเกิดใหม่ไปฟาร์มที่เขื่อนก่อนนะคะ แถวแถวเขตเพาะปลูก แล้วก็ลงไปฟาร์มกันเลยค่ะ แล้วพอเราฟาร์มเสร็จก็ เราก็ตายแล้วเราก็เกิดใหม่มาตรงนี้นะคะ ซึ่งไม่มีปืนที่มันแบบเออยิงรัวๆเลย อันนี้ก็ไม่ค่อยรัวเท่าไหร่ แล้วก็เจอศัตรูอีกแล้วนะคะ ก็ เป็นเคลลี่เนาะ ก็ยิงไปเลย คือตอนนี้คือเจ็บ มันเจ็บมากๆเลย แล้วก็ ตอนนี้ก็คือมันวิ่งมาแอบหลังต้นไม้แล้วก็เลยยิงไปนะคะ แล้วก็ยิงไปเลยค่ะ แล้วก็ศัตรูก็ล้มนะคะทุกคน ศัตรูก็ล้ม แล้วเราก็ ล้มเหมือนกัน <laughs> แล้วเราก็ให้ของขวัญทุกคนคือการแพ้ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย